สวัสดีครับพี่น้องนะ ช่องบ้านและสวนเจริญพรนะครับ วันนี้ก็ มายามลอบกันนะครับ ตอนนี้น้ำก็เริ่มแห้งแล้วนะครับ เดี๋ยว ไม่รู้จะได้ปลาหรือว่าจะได้เอาลอบกลับบ้าน นะครับ นะ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่า หมายนี้สระนี้สระใหญ่นี่นะครับมา วันนี้จะหมานไหมจะได้กี่ตัวนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันเลย นะครับ น้ำก็เริ่มลดลงเยอะเลยนะครับนะ มีร่องรอยเข้าไหมนี่ มันเงียบแท้ นะครับ สงสัยหลังสงกรานต์นี่คงจะเก็บลอบแล้วนะครับ นะ หมายที่หนึ่ง ไป อ่ะพี่น้องเห็นชัดๆเลยนะครับ ให้เงียบแล้ว อุ๊บ เอา อุ้ยเข้าอยู่ครับเข้าอยู่ นึกว่าจะหมดแล้วนึกว่าจะหมดแล้วโอ้ ไซส์ไม่ใหญ่นะครับนะ เอา หลังแรกก็ได้อยู่นะครับ อ่ะ ไปดูหลังต่อไปกัน นะหลังต่อไปนะครับ ก็อย่าลืมกด ติดตามไว้ผมด้วยนะครับนะ หลังที่สอง อุ้ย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 โอ้ยนึกว่าจะเงียบแล้ว ไม่เงียบเลยนะครับ ตุ๊บตุ๊บเลย โอ้ย เอออุ้ย อื้อหือ อื้อหือสู้สู้สู้โอ้ เอา หลังที่สองก็มานะครับ เอ๊ะ สองตัวเลยครับ มาดูหลังต่อไปกันนะครับ น้ำลดแล้วครับ อ้าว หลังต่อไปก็มีลุ้นนะครับมีลุ้นเลย มีลุ้นเลยมีลุ้นเลย เห็นเงียบเงียบเห็นเงียบเงียบ กี่ตัวครับพี่น้องมาลุ้นกันโอ้ย โอ้เห็นไหมพี่น้องดูดูดู โอ้ตัวนี้ใหญ่เลยครับตัวนี้ใหญ่เลย โอ้ยโอ้ย โอ้ ตัวนี้ไซส์กิโลเลยครับ โอ้ เห็นเงียบเห็นเงียบ ใส่ลอบหน้าแล้งเข้าดีนะครับ ปลามันเข้ามาผสมพันธุ์กันนะครับ สามหลังสามแต้มเลยครับ เอาหลังที่สี่นะครับ เอา หลังนี้เป็นไง ไม่มีร่องรอยเลยนะครับ เงียบ ไหนเอ่ย เออ จริงด้วยเงียบกริบนะครับ เอาพี่น้อง ชุดแรกสี่หลัง เข้าสามนะครับ แต่ปัญหาผมคือ ไม่ได้เอาถุงมาใส่ปลานะครับ ถุงนี้ไม่รู้จะได้เรื่องหรือเปล่า <laughs> บัว ใส่กิโลครับ หนีไปไหน โอ้ย มาห้านี่ มา ออกมา โอ้โอ้ ผิดรู ผิดรู เออ มาครับ ใหญ่ๆครับ ไซส์ตัวนี้น่าจะเกือบโลได้นะครับ อ่ะ ตัวนี้ตัวที่สองครับ อ่ะ แสดงว่าเพิ่งเข้าแล้วนี่ เข้าปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยนี่ไม่นิ่งเลยนะครับ ถ้าเข้าหลายวันนี่ปลาจะไม่ค่อยดิ้นเท่าไหร่นะครับ รอบนี้ผมทิ้งไว้ 3 คืนแล้วนะครับ 3 คืน 4 คืนค่อยไปดูทีหนึ่งนะครับ ถ้าเข้าใหม่ๆนี่ก็ยังห้าวอยู่ครับ เอ้ย ห้าวนี่ มาไหม มา อีกสองนะครับ เดี๋ยวดูได้ ลืมเอาถุงมาเลยถุง อ่ะ เนี่ยตัวนี้นิ่งๆนี่น่าจะเข้าหลายวันแล้ว หัวปูกเลย เฮ้ย ไม่นิ่งเลยนะมึง เฮ้ย ตัวต่อไปนะครับพี่น้อง สามตัวแรกนะครับ ยังหมานอยู่ ยังหมานอยู่ เนี่ย สามแต้มแรกนะครับ รู้ถุงอยู่เปล่า <laughs> วัดดวงกันครับ อ่ะ โอเค ไปกัน ดูต่อไปครับ อ่ะ ดูหลังต่อไปนะครับพี่น้อง อย่างนี้เหมือนจะไม่เข้าเลยนะครับ นะ แห้งหมดแล้วน้ำนะครับ เงียบเลย อ้าว โอ้ย นิ่งเลย เอ๊ะ หลอกกูเหรอ หลอกเหรอ หลอกเหรอ โอ้ย เองครับ โอ้ย โอ้ย พี่น้อง เงียบเงียบนิ่งๆ โอ้ย ครับ อ่ะ ได้มาอีกแต้มนะครับวันนี้ อ่ะ ครับพี่น้องก็เดินดูจนหมดแล้วนะครับ ก็หมายนี้ หมายสระใหญ่นะครับ ก็ได้วันนี้ได้สี่แต้มนะครับ เพราะว่าผมใส่ไว้สองที่นะครับ ก็จะเป็นสระใหญ่ตรงนี้กับจะเป็นคลองอีกอันหนึ่งนะครับ นะ ตรงคลองน้ำคงไม่ลดนะครับ ใส่ได้ตลอดแน่นอนเลย แต่ใส่ยากเลยนะครับ นะ อ้าว โอ้ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวผู้นะครับ นะ ตัวผู้ไซส์ยาวๆเลยนะครับ ว้าว สี่แต้มครับ หมายสระนี้นะ เฮ้ย เฮ้ย อ่ะ สี่แต้มนะครับวันนี้นะครับพี่น้อง โอ้ ตัวนี้ตัวใหญ่เลยนะครับ นะ อันนี้ก็เริ่มเล็กแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวผมเอาลอบไปลงใหม่กันนะครับ